พี่เก่ง พี่เก่ง หยิบโลชั่นให้หนูหน่อยสิ เฮ้ย เร็วๆเข้า หนูจะรีบนอนเนี่ย
อะไรอีกเนี่ย โลชั่นอะไรอีกทำไมเรื่องเยอะจังวะจะนอนทั้งทีเรื่องเยอะตลอดเลย
แล้วเอาให้ไหม
เออแป๊บหนึ่ง โลชั่นอันนี้ปะ
Yes ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยออกออกแล้วโอ้ทำอยู่ตั้งนาน โอ้วันหลังสั่งมาใหม่นะโลชั่นเนี้ยพี่ชอบชื่อเขา
ชื่ออะไร
โลชั่นโลชั่นไซส์โค้งอ่ะ
ใส่ขงว่าอะไร
อ้าวแล้วชื่ออะไรอ่ะ
เซโคล
เออวันหลังสั่งมาเยอะนะโลชั่นเซโคอ่ะ
เออ
ไอ้
ตายโอ้งนะ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรของหนูเหรอ เผ็ดน้อยใช่ปะ
ใช่
ของหนูเผ็ดน้อยใช่ไหม เอออ้าวอันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนอันไหนเส้นหมี่เหรอ
อืม
ใช่ปะ
อืม
อืมเส้นหมี่ เออชอบกินเส้นหมี่
หงุดหงิดอืมหงุดหงิดจังนะ
ฮะ
เหนื่อยเหรอ
อืมเหนื่อย
เออ
โหก็ไปทั้งวันเลยช่วงนี้แจกข้าวมั่งถ่าย YouTube มั่งอะไรไม่รู้ มั่วตัวกันไปหมดเลยถ่าย YouTube ด้วยอะไรด้วย
อืม
ก็ทำหลายอย่างนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่พี่ว่าจะกินคนเดียวเนี่ยสามถุงแต่พอดีหนูเห็นหนูหิวอะเออเดี๋ยวแบ่งให้กินด้วยเพราะว่าหิวด้วยเหนื่อยแย่ใช่ไหม
เออ
อ่ะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินแล้วก็พักผ่อนเยอะๆก็ได้
อืม
พักบ้างพักบ้าง
อืม โอ้ย
แต่หนูก็คิดมาอยู่นะว่า จะมีวิธีไหนที่แบบว่าช่วยให้พี่ หายเหนื่อยได้บ้างอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
อืม
เออดีแล้วเป็นผัวเมียกันก็ช่วยกัน
อืมหนูไม่อยากให้พี่เหนื่อยไง
คิดได้ คิดได้ยังอ่ะ
ก็เมื่อคืนน่ะนอนคิดได้อยู่
ใช่เหรอ
อืม
คิดว่าอะไร
เมื่อคืนน่ะนะ
อืม
ก็ หนูมีผัวมาอีกคนเลย
อื้อหือ อะไรนะ
แล้ว แล้วไอ้มีปะเนี่ย